เราทำ ทำนำร่องก่อนที่ตำบลไหลเงาก่อน เดี๋ยวก็จะขยายให้ครบทั้งสี่สี่ตำบล ทั้งให้ครบทั้งอำเภอครับผม คือถ้า เราใช้มอเตอร์ไซค์มันก็ ไม่ได้ออกกำลังก็เลย ปั่นจักรยาน เยี่ยมผู้ป่วยก็ออกกำลังไปใน ตัวอสมก็ได้ออกกำลังด้วย ประหยัด ค่าน้ำมันด้วย ครับผม
นานยังครับเริ่มโครงการนี้นานยัง
อ่าเพิ่งเพิ่งขอได้รับตอบรับมา
เจ็ดมกรา
เจ็ดมกราครับ
หกสี่
หกสี่
อ๋ออันนี้คือครั้งแรกเลยเหรอ
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วก็เริ่มแรกก็ว่าอยากจะปั่นให้ไปถึงผู้ผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไอออกไปไหนได้ไง แล้วก็เป็นการออกกำลังกายในตัวด้วยค่ะเพราะว่าอสมก็เป็นผู้นำด้านสุขภาพค่ะแล้วก็ตอนนี้ของ นโยบายของไอกระทรวงสาธารณสุขก็คืออยากให้ไอ ช่วง ช่วงวัยรุ่นหรือว่าช่วงวัยทำงานเนี่ยค่ะมีการ ออกกำลังกายแล้วก็มีกิจกรรมทางกาย เราก็เลยอยากรณรงค์ช่วงนี้แล้วก็เป็นการที่ สร้าง สร้างกิจกรรมให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็อสมค่ะเชื่อมความสัมพันธ์กันแล้วก็อยากให้ไปเยี่ยมบ้านจะได้เหมือนกับใกล้บ้านใกล้ใจนะคะ ก็จะมีถ้าถ้าสมมติว่าเราไปกันเองก็จะมีหมอฟันไปด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อือฮึ ใครมั่งประกอบด้วยอะไรบ้างนะ
ก็จะมี
เวลาเยี่ยมทีนึง
ก็จะมีพยาบาลนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะมีออสบด้วยค่ะ
คืออะไรฮะที่เต็มเต็ม
อสบก็อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ตำบลไหลงามนี่จะมีไอ ผู้ดูแลส่วนตัวของผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะก็จะเป็น caregiver หรือว่าผู้ดูแล คือคนไข้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง ค่ะ
สีแดงก็คือติดเตียงเลย
ค่ะสีแดงนี่จะเป็นติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
ติดบ้านนี้
ถ้าติดบ้านก็คืออยู่ช่วยเหลือตัวเองได้แต่ว่าอยู่ในภายในบ้าน
อันนี้สีอะไร
ตอนนี้ก็คือเราจะเยี่ยมสีสีเหลืองสีแดง
อ๋อ
สีเหลืองนี้ก็คือติดบ้าน
ก่อน ติดบ้านติดเตียง
ติดบ้านติดเตียง
เราจะแบ่งเป็นประเภทสี
อืม ไม่เลือกเหลืองเลือกแดงเลย
เขียวก็ไม่เอาค่ะ
เอ่อขอบเขต
ค่ะ แล้วก็กายภาพวัดความดัน
อ่า
สอบถามคืออะไรอย่างนี้ก็ประมาณว่าให้ความรู้ของผู้ป่วยด้วยค่ะ
อืม
ถามสมมุติว่าเรียกว่าอะไรนะคะกระตุ้นความจำ
อืม
ใช่ไหมคะวันนี้วันอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
พอบ้านนี้เราก็บอกโอเคนะจะมาใหม่แล้วก็ไปบ้าน มาอีกบ้านนึงค่ะ
อืม
ไกลหน่อยบางทีก็
มีมีเคสอย่างนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะที่ต้องไปเยี่ยมเนี่ยฮะ
ตอนนี้ถ้าติดบ้านติดเตียงเรามีสิบสองคน
สีอะไรอ่ะ
สีเหลืองสีแดงรวมกัน
อ๋อ
โอ้ประธานเขาเลี้ยวเลี้ยวไปปุ่นแหละ มันบ่เหมือนรถเกียร์นี่รถเกียร์มันเลี้ยว
ไปถึงอนามัยแล้ว
ต้องมาก้อย
มาข้างหลังจ้า สี่คัน
ห้ามแซง
ไปเลย